นี่ไม่ใช่หูฟังที่เสียงดีที่สุดครับ แต่มันคือหูฟังที่ใส่แล้วเราสามารถนอนหลับได้สบายมากที่สุด เพราะนี่คือหูฟังที่แก้ปัญหาคนนอนกรนครับ โอเคสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับคุณฟังไม่ผิดครับ ได้ดูไฮไลท์ได้ดูต้นคลิปกันไปแล้วใช่ไหมหูฟังตัวนี้เนี่ยเอาไว้แก้ปัญหาสำหรับคนที่เจอปัญหาการนอนกรนนะครับ มันเป็นหูฟังที่เขาเอาตัวเทคโนโลยี ANC เนี่ยมาพัฒนาใหม่โดยแบบว่าเฮ้ยเอาไว้ใช้สำหรับแบบเฮ้ยเวลาเราไปนอนกับคู่นอนนู่นนี่นั่นต่างๆ แล้วแบบคนข้างๆ หรือว่าไปนอนกับคนอื่นเนี้ยกรนเสียงดังมากกรนแบบกรนอะไรก็ไม่รู้ดูดิข้างหลังเนี่ยนอนอะไรก็ไม่รู้นะครับรำคาญมาก ซึ่งผมบอกตรงว่ามันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่แบบว่าคู่รักเนี่ยอาจจะทะเลาะกันถึงขั้นแยกออกจากห้องนอนเลยก็ว่าได้นะครับ แต่นี่ครับต้องขอบคุณนะครับทาง soundcore ครับเขาออกหูฟังเจ้าตัว Sleep A สามสิบ Smart ANC Earbud มานะครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าออกแบบไว้สำหรับใส่นอนโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าเสียงในการฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่แย่นะ แต่ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อสำหรับการตัดเสียงรบกวนในการนอนกรนโดยเฉพาะครับ ก็อย่างแรกเลยผมอยากพามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันก่อน ตัวหูฟังเนี่ยใส่อยู่ในตลับนี้นะครับ เราอยากจะใช้งานสไลด์ดึงออกมาปุ๊บเลยนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังหลายคนเนี่ยได้ยินตอนช่วงต้นน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยใส่หูฟังนอนมันจะนอนหลับไหมนะครับ ผมอยากจะให้ดูความหนาของตัวหูฟังครับ มันบางแบบบางมากนะครับ แล้วถ้าสมมติใครเคยเห็นตัวเนี้ยรุ่นที่มันเป็น เอ ยี่สิบ ก่อนหน้าเนี่ย ตัวเนี้ยบางลงไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เวลาที่แบบว่าเราใส่เข้าไปในใบหูเนี่ยมันแนบสนิททำให้เราสามารถนอนเข้าไปที่หมอนแล้วไม่รู้สึกรำคาญเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก็วิธีการใส่เขาจะมีปีกตัวนี้นะครับให้เราหันขึ้นเนาะก็ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วเราก็บิด มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ เรียกได้ว่ามันจะอยู่พอดีใบหูมากๆนะครับ เวลาที่แบบว่าเรานอนเราอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยเราจะไม่รู้สึกกดทับเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเราใส่สองข้างนะครับ มันจะไปอยู่อีกโลกหนึ่งครับ ก็คือเขาจะค่อยๆตัดเสียง พอเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย รอสักประมาณ ห้าถึงสิบห้า วิครับ เขาจะค่อยๆเช็คเสียงสภาพแวดล้อมและต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะตัดเสียงออกไปโอ้โหตอนนี้คนด้านหลังผมนอนกรนเนี่ยผมก็ไม่ได้ยินแล้วนะครับเขาจะกรนดังแค่ไหนก็ตามที ตัวนี้สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง สาม ระดับด้วยกันนะครับก็เขาจะทำงานเป็นแบบอัตโนมัติ คือถ้าสมมุติเขาเช็คเจอว่าเฮ้ยคนด้านข้างนอนกรนนิดหน่อย มันก็จะทำการตัดเสียงการนอนกรนออกไปแบบนิดๆนะครับแต่ถ้าสมมติคนด้านข้างกรนดังขึ้นมาอีกเขาก็จะมีการปรับให้มันสามารถตัดเสียงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดี มากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใส่เนี่ย อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ใครที่แบบว่ากังวลว่าเฮ้ยใส่หูฟังในการนอนเนี่ย มันจะนอนหลับสนิทไหมในกล่องครับเขามีตัวนี้เอามาให้แถมเยอะมาก คือเหมือนกับเขารู้ว่าเวลาที่ใส่หูฟังตัวนี้ต้องใส่แล้วนอนสบายมากที่สุดนะครับ ในกล่องเขามีตัว ear wing นะครับ มีมาให้เปลี่ยนอีก สอง ชุดด้วยกัน แล้วก็จะมีในส่วนของตัวอ่า ear tip นะครับที่เอาไว้แหย่เข้าไปในหูเนี่ยอีกหลายชุดมาก โดยเขาจะมีแบ่งเป็น สอง รูปแบบนะครับ ถ้าสมมุติคุณจะใส่นอนเนี่ยให้ใช้งานในรูปแบบของตัวที่มันเป็นซิลิโคนครับ มันจะนิ่มๆ สบายๆ แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณจะใส่ฟังเพลงอยากได้อรรถรสเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้น เขาจะมีตัว Memory Foam นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปก็จะแน่นมากยิ่งขึ้น หรือบางคนบอกว่าเป็นคนนอนดิ้นนะครับ ใส่แบบซิลิโคนเนี่ยใส่แล้วแบบเฮ้ยลงไปนอนนู่นนี่นั่นแล้วมันหลุดนะครับ คุณสามารถใช้ในส่วนของตัว Memory Foam ได้ เพราะว่าข้อดีของ Memory Foam คือคุณแค่หาไซส์ให้มันพอดีรูครับ ใส่เข้าไปในรูปุ๊บมันจะขยายค่อยๆ ขยายขึ้นออกมานะครับ แล้วก็ให้เต็มในรูหู มันจะทำให้ตัวหูฟังเนี่ยมันไม่หลุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาใส่ใจมาก มีมาให้หลายไซส์มากๆนะครับ ก็นับกับที่เขาติดมาให้ หนึ่ง ชุดเนี่ย ก็เท่ากับว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดด้วยกันนะครับ อันนี้ถือว่าเยอะมากที่เขาให้มา เออ ก็เรียกได้ว่าใครที่กลัวใส่แล้วมันจะนอนไม่หลับ อันนี้ไม่ต้องห่วง มันใส่สบายมากๆ ผมได้ลองใส่ได้ลองนอนเข้าไปที่หมออะไรต่างๆ รู้สึก happy มากนะครับ แล้วก็ถามว่าตัวเนี้ยมันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ มันสามารถตัดเสียงกรนเสียงรบกวนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ครับเขามีเขียนไว้ที่ข้างกล่องเลยนะว่าหูฟังตัวนี้ Sleep Soundly All Night นะครับผมสามารถใส่เพื่อเหมือนกับหลับได้ตลอดทั้งคืนนะครับ สบายๆ เขามีเทคโนโลยี Dual Noise Sensor นะครับที่สามารถตรวจจับแล้วก็ลบเสียงรบกวนแบบ Dual ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหลังตรงนี้ครับ ก็จะมีระบุรายละเอียดไว้นะครับว่าตัวนี้ต้องการตัดเสียงรบกวน ตัวนี้ต้องการตัดเสียงกันกรนนะครับ แล้วเขายังมีฟังก์ชันที่สามารถปล่อยคลื่นเสียงครับให้ sync กับสมองเพื่อให้สมองเราเนี่ยเวลานอนมันรู้สึกสดชื่น โอ้ยมันล้ำขนาดนั้นเลยเหรอ ผมบอกเลยนะ ถ้าสมมุติใช้หูฟังตัวนี้นะครับ คุณจะต้องเชื่อมต่อแอปพลิเคชันครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันที่เขาให้มาเนี่ยมีหลากหลายอย่างมาก โดยตรงนี้นะครับผมจะเข้าไปที่แอป soundcore นะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อตัวหูฟังอะไรต่างๆไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยจะมีให้แบบปรับแต่งได้หลากหลายโหมดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว audio setting นะครับผมตรงนี้ที่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถเซตหูฟังได้ครับว่า เวลาที่คุณอยู่บนเตียงให้ทำเสียงต่างๆออกมา หรือเวลาที่คุณหลับไปแล้วให้หยุดการเล่น เฮ้ย อันนี้ทำได้นะ คือแบบเวลาที่แบบเรานอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราอยากจะได้ยินเหมือนเสียงฝนตกเนี้ย เรากดเสียงฝนตกไว้นะครับ พออยู่บนเตียงปุ๊บเสียงฝนตกจะเล่นนะครับ แต่พอเวลาเราหลับแล้วเราอยากให้แบบมันปิดเพลงไป เรากลัวแบบรำคาญหรือว่าหูเราจะเสื่อมอะไรเงี้ย เราสามารถเลือกได้นะว่า พอเราหลับปุ๊บให้ detect แล้วก็หยุดการเล่นเพลงทันทีนะ เพราะว่าหูฟังตัวนี้มันสามารถเก็บ log ในการนอนได้นะ ถามว่าเก็บได้จริงเหรอ นี่เลยครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาตรงนี้นิดนึงนะครับ เราจะเจอคำว่า sleep report นะครับ ถ้าสมมติกดเข้าไปปั๊บเขาจะมีบอก Data คะแนนในการนอนนะครับว่าคุณนอนเนี่ยได้กี่คะแนนนะครับ นอนอยู่บนเตียงกี่ชั่วโมง หลับทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับ มีการตื่นตอนกลางคืนกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเทียบเป็นประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณนอนเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้เลยนะครับว่าคุณ deep sleep เท่าไหร่กี่นาทีนอนแบบ สบายๆนอนแบบหลับๆตื่นๆกี่โมงอะไรต่างๆเนี้ยเขาจะมี report รายงานทั้งหมดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว้าวมากเพราะปกติเนี่ยผมจะเจอแต่พวกนาฬิกาสมาร์ทวอทที่มันสามารถเช็คได้ว่าเรานอนหลับแบบไหนใช่ไหมแต่ตัวหูฟังตัวนี้ครับเขาสามารถเช็คได้ว่าเรานอนหลับแบบไหนได้เหมือนกันเอออันนี้ถือว่าเจ๋งแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ตรงนี้อยากจะบอกเลยนะครับที่เมื่อกี้ผมบอกนะว่ามันมีตัว เอ ไอ เนาะเขาจะมีการปล่อยคลื่นเสียงตัวนี้ได้นะครับเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการให้มันเป็นเสียงแบบ ocean เสียงแบบไหน ต้องการให้มันแบบปล่อยคลื่นเสียงออกมาแล้วให้รู้สึกเป็นแบบ deep learning อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกได้ หรือถ้าสมมุติเจอคนข้างๆนอนกรนดังมากจริงๆ แล้วเรารำคาญนะครับเราสามารถมาใช้ในส่วนของตรงนี้ครับมันจะเป็นโหมดเหมือนกับช่วยกลบเสียงกรนนะครับเนี่ยก็จะมีโหมดต่างๆเลือกได้นะครับหรือว่าต้องการตัดเสียงรบกวนออกไปให้มากที่สุด เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นแอปที่แบบมีให้เลือกทุกอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของนี้ครับ Active Noise Cancelling นะครับก็ตรงตัวคือเป็นโหมดการตัดเสียงรบกวน ถ้าเราไม่เปิดตรงนี้เรายังคงได้ยินเสียงนอนกรนอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของนี้ครับก็จะเป็นการ setting เรื่องของเสียงการนอนกรนนะครับเวลาเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนกับให้เป็น recommend audio เสียงการนอนกรนอะไรต่างๆเนี่ยให้ตั้งค่าต่างๆเนี่ยเลือกได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว local audio นะครับที่เราสามารถเล่นเพลงผ่านตัว local ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อมต่อบลูทูธอุปกรณ์อื่นก็ได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ตัวหูฟังตัวนี้แบตเตอรี่ของเขานะครับมันจะทำงานได้อยู่ที่ เก้า ชั่วโมงด้วยกัน แต่ถ้าสมมติคุณชาร์จรวมกับกล่องเนี่ยมันจะอยู่ได้ถึง สี่สิบห้า ชั่วโมง แต่ เก้า ชั่วโมงถามว่านานเพียงพอไหม โดยปกติคนเราเรานอนเงี้ยก็ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับมันก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าสมมติต้องการ save พลังงานให้มากที่สุด ก็เล่นเพลงแบบ local ไปได้นะครับผมหรือในส่วนตรงนี้ครับเขาก็จะมีให้ปรับตั้งค่าได้อีกนะครับหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าตอนแรกผมไม่คิดนะ แต่พอเห็นฟังก์ชันตัวนี้แล้วผมรู้สึกว่าเออมันควรจะต้องมีคือตัว bedtime remind and alarm นะครับผมหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่านาฬิกาปลุกอะคุณจะตื่นไหม ถ้าสมมุติคุณใช้หูฟังที่มันตัดเสียงรบกวน พอนาฬิกาปลุกคุณดังปุ๊บ ไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเพราะหูฟังมันจะตัดเสียงนาฬิกาปลุกให้ครับเขาก็เลยสามารถตั้งนาฬิกาปลุกผ่านหูฟังได้ ถ้าสมมุติใส่หูฟังอยู่เงี้ยพอเวลาคุณหลับใช่ป่ะแล้วเวลาคุณจะตื่นเงี้ยคุณตั้งนาฬิกาปลุกไว้ปุ๊บเสียงนาฬิกาปลุกมันจะดังที่หูฟังครับทำให้เราตื่นได้เพราะไม่งั้นนะครับถ้าสมมติคุณใส่หูฟังตัดเสียงไปเนี่ยโอ้โห คุณไปอยู่อีกโลกหนึ่งเวลาที่ผมใส่เนี่ยต่อให้ไอ้คนข้างหลังเนี่ยมันนอนกรนดังแค่ไหนคือ ไม่ได้ยินจริงๆ เงียบแบบเงียบกริบเลยนะครับผมสำหรับในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วก็ถามว่ามีให้ปรับแต่งอะไรได้อีกไหมตรงนี้ก็จริงๆมัน มันขัดใจอยู่หนึ่งอย่างแล้วกัน ถือว่าเป็นข้อสังเกตคือผมอะหาสิ่งหนึ่งไม่เจอคือมันไม่มีให้ปรับพวก equalizer ได้นะครับ หูฟังตัวนี้มันไม่สามารถแบบปรับโทนเสียงอะไรต่างๆ ได้ แต่ถ้าถามว่าเอาไปใช้ฟังเพลง เอาไปใช้อะไรต่างๆเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับ เรื่องของเสียงเอาตรงๆเลย ผมแอบตกใจนะว่าเฮ้ยหูฟังตัวแค่นี้เสียงมันทำออกมาได้ดีมากกว่านั้นนะครับ โดยตัว Dynamic Driver นะครับเขาจะมีขนาดอยู่ที่ สี่จุดหก มิลด้วยกันนะครับทำให้เวลาที่แบบเราใส่แล้วฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ยมันยังได้ range เสียงที่ดีอยู่นะครับ ส่วนเบสเนี่ยออกมาถือว่า เป็นที่น่าพอใจสำหรับคนชอบเบสละกัน ส่วนเรื่องเสียงแหลมเนี่ยมีไปสูงได้ไหมมันไปได้นะครับ แต่ผมก็ต้องบอกตรงๆว่า พอเวลาไปฟังเพลงที่มันมีทั้งเสียงนักร้องที่เป็นเสียงสูง แล้วก็เสียงเบสที่มันแบบเบสออกมาต่ำเนี่ยเสียงเบสมันแอบบวมนิดๆหนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบว่าฟังเพลงทั้งมีเสียงแหลมด้วยในเพลงกับเสียงเบสด้วยมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงแต่ถ้าสมมติเป็นฟังเพลงโทนแบบโทนไปทางเดียวกันเนี่ยอันนี้ถือว่าได้เท่าที่ผมลองดูก็คือเวทีเสียงมันจะไม่กว้างเหมือนกับพวกหูฟังที่เอาไว้สำหรับฟังเพลงโดยเฉพาะหูฟังพวกนี้ผมมองว่าน่าจะออกแบบมาสำหรับแบบไว้ใส่เพื่อกันเสียงนอนกรนจริงๆโดยเฉพาะนะครับก็เอาเป็นว่าใส่อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเราไปนอนเนี่ยมันจะนอนสบายจริงไหมเดี๋ยวผมพาไปดูที่เตียงกันนะครับก็ใส่เสร็จเรียบร้อยใส่ไม่ได้ยากเราไปลองนอนกันดูเลยครับไป อ่ะซึ่งตอนนี้ผมลงมานอนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า Key Message หลักถ้าคุณอยากจะให้ตัดเสียงกรนได้ดีที่สุดนะครับตัวตลับกล่องตัวนี้มันจะเป็นตัวเหมือนกับว่าเป็นตัววัดเสียงแล้วก็ตัวรับเสียงกรนนะครับผมแนะนำว่าให้เอาไปวางไว้คนข้างๆนะวิธีการวางที่ถูกต้องอุดปากมันไปเลย หยอกหยอกวางไว้ข้างๆตรงนี้ครับเพื่อให้เหมือนกับมีการรับเสียงนะครับแล้วเราก็ใส่ตัวหูฟังตัวนี้เอาไว้นะครับซึ่งหูฟังตัวนี้เวลาที่เรานอนเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยนะว่ามันใส่สบายจริงอันเนี้ยดูหูผมตรงนี้นะครับและอันเนี้ยเป็นหมอนไงผมเอามากดผมเอามาแนบ คือจะไม่รู้สึกเจ็บหูเลยเพราะว่ามันแนบแบนไปพอดีกับตัวใบหูของเรานะครับก็เราสามารถนอนตะแคงอ่า นะครับ นอนตะแคงแบบสบายๆได้นะครับแล้วก็เสียงเขาจะกรนไปดังแค่ไหนก็ตามที ให้เขากรนไปเลยครับสบายครับคือโอ้ตอนนี้โลกเป็นของเราเรานอนหลับอยู่คนเดียวเราไม่มีใครนะครับผมก็ถือว่า work มากแล้วผมบอกก่อนนะว่าไอหูฟังตัวเนี้ยมันยังไม่ได้มีดีแค่นี้นะครับนอกจากการที่แบบว่าฟังเพลงเสียงโอเคแล้วตัดเสียงก็ดีแล้วใช่ไหมครับเขายังมีตัวแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้หูฟังตัวเนี้ยกลายเป็นหูฟังแปลภาษาได้ด้วยเอออยากรู้ใช่ไหมมันทำยังไงโอเคเดี๋ยวผมขอลุกไปรีวิวดีๆก่อนดีกว่าไป ก็สำหรับการแปลภาษานะครับตรงนี้มันจะมีตัวกลมวงกลมสามกลมอยู่นะครับพอกดเข้ามาปุ๊บเราจะเจอครับว่า real time translate นะครับซึ่งตรงนี้พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันสามารถเลือกภาษาได้เลยนะครับว่าจะแปลจากภาษาอะไรไปภาษาอะไรหรือจะให้เป็นแบบ detect ภาษาอัตโนมัติอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ
ซึ่งในแอป soundcore เวอร์ชันล่าสุดตัวเวอร์ชัน สามจุดเก้าจุดหนึ่งสอง ตอนนี้เนี่ยเขารองรับภาษาไทยแล้วด้วยนะครับ
ในส่วนตรงนี้ครับมีฟังก์ชัน face to face translate นะครับเราสามารถเหมือนกับแบบยื่นหูฟังหรือว่า push to talk ในการแปลภาษาอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวการพูดคุยนะครับ contact อะไรเนี่ยเราสามารถแบบเหมือนกับฝึกภาษาเราแล้วกันว่าเราออกเปล่งเสียงเนี่ยได้ถูกต้องได้ถูก grammar ได้ถูกอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ Chat with Anka นะครับเอาง่ายๆมันคล้ายๆกับ Chat จี พี ที นี่แหละที่เราสามารถถามคุยพูดคุยอะไรต่างๆได้ไหมแต่ตรงเนี้ยรองรับภาษาไทยเรียบร้อยนะครับเนี่ยเราก็มีการแบบพิมพ์ลองถามวิธีการนอนนู่นนี่นั้นหิวตอนดึกอะไรต่างๆมันสามารถพูดตอบได้เลยนะครับก็เรียกง่ายๆว่าไอ้หูฟังตัวเนี้ยน่าสนใจมากคือใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่ นี่ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ยใช้ได้แค่สำหรับการเอาไว้ป้องกันไอ้คนข้างหลังนอนกรนเหรอไม่ใช่นะครับคือคุณจะมาฟังเพลงก็ได้คุณจะมาใช้งานเป็นประโยชน์แบบมันคือหูฟัง True Wireless ดีๆเนี่ยแหละที่เขาดีไซน์มาเพื่อให้มันบางให้มันเบาให้มันไม่ปวดหูนะครับก็ใครที่แบบว่ามีปัญหาเหล่านี้หรือว่ารู้ตัวว่าเราเป็นคนนอนกรนนะครับซื้อหูฟังตัวนี้เอาให้แฟนเราก็ได้ครับให้คู่นอนของเราก็ได้ครับเอาให้เขาใส่นะครับแก้ปัญหาที่ตัวเราไม่ได้ไปแก้ที่ปลายเหตุครับเนี่ยบ่นเราจังเลยนอนกรนนู่นนี่นั้นซื้อให้เขาใส่ครับเขาจะได้ไม่รำคาญเรานะครับซึ่งราคาหูฟังตัวนี้ไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถ้าสมมุติคุณไปสั่งซื้อจริงกดโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั้นนะครับก็อาจจะได้ต่ำกว่า หกพัน บาทด้วยก็ไปลองดูแล้วกันเพราะว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันจะมีราคาโปรไม่เท่ากันนะครับ
สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับช่องทางออฟไลน์เนี่ยที่ เจ บี ดอท ไลฟ์ และ เอ เอส Shop นะครับส่วนใครที่แบบว่าไม่สะดวกไปหน้าร้านเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ใน Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop
ก็เอาไปว่าตามนั้นแหละครับถ้าใครที่แบบว่ามีห้องเสียงนอนกรนนอนหลายคนนอนกับรูมเมทแล้วเสียงนอนกรนแก้ปัญหาที่เราใส่หูฟังตัดเสียงครับ ตามนั้นครับสวัสดีครับ ย้ายห้องนี้อ่ะรำคาญ